สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับปาจอยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับป้าจอยแล้วนะพ่อแพี่้องพพอ่พกพอกับป้าจอยวันนี้กัป้าจอยที่ขาลุงบุญกับสาวทองตาอไปเพิ่นพี่น้องเลยจะขึ้นไปเหนือพุทธแลเนาะโดยรอให้บ่าวดีไปเอารถไปเช็คก,ก่อนพี่น้องเลยโดยเนาะ <c oughs> ก่อแรงสิเดินทางพี่น้องเลย มามีแผแน่ไปเนาะมื้อน for ี้เนาะโอ้ยเจเนี่มีผักจอยนางเอกอดครับบ่นางนดเอาข่อยบ่กินได้จะคือบ่น้ําักนอกเจ้ามักน้ําักนอกี่นให่ยนใหม่ดิ แกเมาบ่บ่มันยังห้างเลยวิ่นหัวขึ้นรถนี่ประจอยเตรียมนี่กับยาลำขึ้นรถแอกัเพอขึ้นรถนะข้าพ่อจะรอแล้วนะเมารถ หอดเขาลุงบุญแล้วพี่น้องลยปลา่อยกันปลาหมูปลามาขึ้นไปแล้วให้น้องว่าเมืองไห้พี่น้องเงย่วงี่สิงหา นาง่าใช่ไหมนางนี่ก็ได้เป็นห้นางอยู่แล้ว่าขอนั่งเนี่ยเด้อนั่้อยเย็นแม่ดุยอย่างนีเนาะ ลากบัวบอกออต้มต้มเป็นน้ำเจงซี่บอกอ่งชิวานแหันี่นังลงบนแหะงานชิวมากแอนนังองบนเดงยู่งบนแหงนั่นแอน นั่งขาพี่น้องนั่งขาบาร์ี้ไปเอารถไปเซ็กนะห่อนเดียรอเนาะแล้วยือนเะงาลายเนาะเงาเป็นอาทิตย์อยู่ผู้เดียวเห็นเนาะไปจอยกันอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลยมือก็นอนน่องมือก็นอนผู้เดียวสินะดีด๋เงา ข,ขึ้นไปแต่ว่าปราจอยอาจจะไม่ได้อยู่เฮงมันจะยนว่าลุมบุญลงมาเมื่อไหร่ป้าจอยกัลงมาเมื่อนั้นแค่ว่าอยากไปสินะแบบหมู่คู่กับผมมีพายุสักคนคุญบดเลยหมู่คู่กับสิ่เป็นเ,น,เน้อะไรนะเห็นหมู่คูแม่ก็ได้อยากไปเนาะ แม่ตะกี้กับติดเทดเพื่อนปลาจอยกับพี่น้องไอ้คิดน้อยคิดใหญ่บ้านี่แล้วแล้วเนาะจอยก็ได้ขึ้นได้พี่น้องไอ้ยังเดือจะมากะสิดฝากให้น้องรือป้ามาเกลือให้จอยเตรียมอาหารไม่ละละพี่น้องไอ้มายากหรอกเนาะหลานน้อยชามชิตตินนะห้านน้อยไปเที่ยวแม่น้องเปิวไปอยากไปแล้วบ่ แะต่เป็นยากลูกจีเนาะอยากลูกก็เพิ่นเห็ดเพิ่นเห็ดเทือนแน่เดยสำด้วยจะลูกว่ากับสิบบัวปันไหลจ้ะนอยากํำเพื่อนเนมนแน่แ้มินแน่าวแตอ๋อก็หมกนะโดยลงบุญลงมาเพื่อแหละจังสิติดบานมาจอยติดบานเงินคั่ว แต่ว่าไปเมื่อนี้กะบพระลุงบุญเพิ่นกะพากันขึ้นเบียงแล้วเมื่อนี้พระจอยไปกับบัวท่ากัไปฮอดกะนัยย่นงดินแถวนั่นแหละถาไปะจอยเอาเจลไปพี่น้องเลยโชนั่นมาถามมาขึนไปบ้าไปบ้านก้อนอ๋อพระจอยสั่งไอ้เอชะอทองเนาะสั่งสั่งพรจอยกับเปรอะมินมินไปเผื่อปะไปะจอยวันนี้เฉยเอาใช้รถจรี๊บ ชอนแต่ลายทงเลยเพิ่อป่ะแมนแก้วม่วงแมนหนังหขึ้นแท่โอ้ยดำหุ่งกนอยู่พุ่นเลยเนาะคูเห็ดกินอยู่พุ่นเนี่ยน้ำแน่่อยขากาแฟในถ้วยอยู่พุ่น่แมนอีกี่บวบวงบุญยังอยู่ไรได้จะ่องมาอยู่อยู่ไม่ได้อยู่น่กินอยู่น้จะท่องวดี ตามึงห่งแล้วก็ไปแกงไหม่ก็แล้วไปเลยแล้วขึ้นไปอยู่หันไทยก็ไม่ได้ออกขึ้นเขาเองตื่นมากกินตือมากกินนล้มีคนเห็นเลยกินนะทำไมเผื่อวะโทรมาแต่เศร้าพคนละถามไปตอบไปไรสะดุกแม่อยู่บ่เพื่อวะมาประหดาดเมนมากินแม่เพื่อวมากินกับม่วงม่วงร้ายเพื่อวะเมนแม่ยู่อวน ก็ชีมวอยู่เป็นอะรเยอะชีมวนมวนนะเขาเงาเนาะเขาเงาเขาก็ได้อยากไปสินะแบบโมไปเบ้นเลยหานะเขาก็หู้ยุ่บไปมันลำบากแบบใดแต่เขาก็อยากไปสินะไแม่คน่งน้่ะเป็นใดกับ่งน้มูแม่ต่อดีกันยังหมแม่คือที่นอนเลยเนาะ เสียกรดก่อนก่อนท่าจะเดินทางมันไก่ดนะ้ยเนาะเผือฮอดว่ะทำหายบอดี้เปล่าเป็นขับรถเนาะจักเคยจักใช้นุ่มหนูก็ใช่อ่ะอี่กินไม่ได้ใช่เลยว่ะเจ้าหูว่ามีแผ่เน่ไปนำมาเนี่มีแผลมีแต่ห้าสามคนเนี่ยว่ะ สีทั or, yeah. <laughs> yeah, ้งหมดนี้รวมกัน้วกับอะไรกีแต่เราสีนพี่น้องเลยจะเป็นรุ่นกันอีกบัดคือนถพี่น้องเลยก็จอยกับไปรู้ได้พี่น้องเลยไปแนวว่ไปแน่ติดรถไปน้ำมารีซื่อเนาะกินหอดมูมูเลยอยากไปเด้พี่น้องอ พโอ้ก็ผัวกับนนกินทอดอยูนะ่อันนั้นกัอันดับหนึ่งนะอันนั่นก็โอ้ยอันตั้งสิบปลายมืออะไรได้งแต่มือแต่มือมัอเอนเฉากรอยแมนเลยจิบปลายนี่กัมือสุดท้ายกับมือนั่นกรับพเพื่อนเพื่อนจีปลายอะไรเพื่อนหยุดน้ำอยู่บนมืออยู่มือนั่นนะแม่มีแม่เพื่อนมาแต่พูดแหละโดถมาชงประจอยกับซีทุ่มปลายแล้วเพื่อนก็ขึ้นไปเลยมือนั้นนะ แต่ก็บ nee. ่ได้เห็นเอ้ยบาดนี <n> ้ห <ung> ่างคักแล้วบ่ทันหันบ่ไปเลยกูได้จ้างตอียังมารถแล้วไปไปมื้อนั้นกะแบบเสือกะิงกะิงคือเว้านแม่นแเอาเสือแยงให้ตัวนึงมื้อนย่ามันหนาว่าพอได้เปียในนุงบ่มาแต่ถ่ายคลิปแล้วก็มารถแต่5โมงไปอนนไปเลยงเ ได้ก็หากับพ่อกันมวานนี่เนาะมาดี้มาหกวานมือซื้อนั่นเนาะวันนี่เนยเนาะวันนี่มานี่อยู่กันเต็มที่เนาะดีประจอยกับได้โอกาสเพิ่นติดรถบอดี้มาคือเก่าวานนี่กับสองมือนี่แหละติดรถดเราวันนี้กับติดใช่ใบล้ำกับใบกับห่วงนี่ในห่วงนั่นนี่ทำไว้กันแค่แม่เท่นั้ เด็ดดิปัดต้องแยวกะดิยังเรากะเนี่ยปัดดีเพิ่นกะชี้ทองกะสี้น้ำบากว่าปลาจอยเนี่ยปลาจอยแบบหมูยังเลยสินะไม่ได้ทองไม่ได้ยังมีแต่มาอยู่กับมาไปจอซื้อมาได้แบบกายหันคนอื่นแต่แม่ทั้งวันบัดทำมาสบายกับปลาจอยสบายกูมูพี่น้องะลำบากกับลำบากกูมู ลำบากตอนเถาเนาะมีภูมมึงตอนนี้อันประจอยชีสบายก็มูก่กะว่าคว่ำเงากะคว่ามู่ได้อยู่ผู้เดียว,ว,วคว่ำเงาก็เอ้ยแมนมูนยนมนม่ยังมามีนิกน่อยมีลูก,น,น,ลกน่อยว่าพอ่พอพ่อว่าพ่อปากพอ่อยู่อยู่ได้ประจอยก็เคยแบบว่าเคยอยู่มาแล้วน้ำดิกหน่อยเพราะว่าประจอยเคยเห็นงานเลี้ยงนอกอี่ยังย,งยังสินะพี่น้องเลย มันนกอยู่จงแม่มันกะสืแบบว่าเห้าเมื่อยแต่เฮาอยู่เพิินเล็หน่อยแต่ว่าเฮากับแบบมันกะเหตดให้เข้ามีคว้นซุขอีกแบบนึ่งนะตามที่ประจอยเคยเดียงนอกมาหรอพี่น้องเ้ยกระแบบว่าเดี้ยงคนเฒ่านี่ก็แบบนึ่งประจอยเคยเหตุมาเนาะเดี้ยงเด็หน่อยสิมวนกลัวพี่น้องเลยเครียดให้ฮาเครียดให้เฮานั่นอยู่แต่ว่าเพิ่นแก่เครียดนะบางอย่างสินะเหตดน้อยยิ้มเพิินสินะ พี่น้อยเนาะแม่น้องเซื้อก็อยู่กับน้องเซื้อผัวแม่น้องเปลวกอยู่กับน้องเปลวแม่นประจอยมีไผลเลยเจาะท้องไปไปเลยแม่นเงบเงาขนาดแบบประจอยก็เลยขอติดรถไปนำมาดีพี่น้องเลยบู้ว่าลุงบุญเพิ่นสิมาเมื่อไรประจอยกับมานั่งมือนั่นเนาะพี่น้องเลย ค the ่ะำถามดูนะแล้วจะเมียจะเห็นเหรอเะิดคุยกันเหรอยักแล้วโทรถามแเราเลิกมาวะจาหายเต็มวันนี่คำถามเยอะเห้อทิพย์เพิ่นบุยอยากให้ป้าจ้อยไปแม่ยังไงพี่น้องเพิ่นห่วงมาเพิ่นลวงบุญป้าจ้อยจับเปลี่ยนผ่าบดดีสบาเนาะบอยยอกพี่น้องเลยป้าจ้อยกับแพงด้วกันเลี้ยงนะเนาะ มาเือะแม่ปลาจอยชื่อหัวหานแมีนแนวแล้วก็สีหาน้องอะไรส่วนมากมาเกลือหาก็มาเปิดปิดเปิดไพ่หาอนะแล้วเฮือนสาทองแน่เฮือนปลาจอยแน่เจ้าโบนโตไพ่อันนั้นเนาะโบนโตเฮือนเจ้าต่อป่ะคงข่อยมันใหญ่มันโตป่ะอะไรที่ดอกไผ่ธรรมดาไผ่เนี่ยขาวแบบนี้บ่ได้คือดอกไผ่เฮือนเจ้าเด้ได้คือกันได้บ่ เบาค้ำบายื่ออวดเบาเสลาเนาะนี่เนกะม้นอพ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 ส่ลพอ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 นอพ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 ออพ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 อออพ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 พออพอพออออพ นายหน้าต่อให้เอ้าวะโทรไปหยอกแม่โอ้นว่ะอย่าไปหยอกแล้วได้บ่อญญาเรามีเมียแล้วว่ะมาหยอกพ่อจันทีว่ะพ่อจันยังว่าท่านเรามีเมียว่ะยิ้มเบื่อหน่าเลยว่าหยอกแม่อ้นโอ้ยคนาตะเคีนบอกเอาลอกโยอกหยัดลูกเมียสองให้ว่ะต่อกระชับใบป้บญหางงกับเปิดอะไรมาแล้วกระปิดเองบ่โก็งงมันกระปิดเอง เออเนาะเดี๋ยวสิถามเนาะมึงก yeah. er cool. ่อนเดียวเดี๋ยวขอสิถามเนาะก่อนเถอะเดี๋ยวให้เราไปตอนเพื่อนครัวให้นี่นะไปซีไฮแล้าตั้งให้ก่อนตั้งข้างนอกตั้งแต่ข้างนอกเนาะพี่ด้านจอดรถตะการทางน้ำพ่อจังก็เห็นเพื่อนเจ้าจะอยู่เทพไพ่จะเปิดตลอดต้นเทงางี้นะตลอดเลย เฮาากระนางล่อบอดี้จนล้นเติบเด้พี่น้องเลยเนาะเมียเราจนกินน้าบชิบะถุงหนึ่งไงยังโมมาอยู่แอนยังโมมาเคลื่นไปเซกโรดพี่น้องเพื่นมาแป๊บเดียวเพิ่นมาแป๊บแน่แป๊บพีลงก้อยได้แบบนี้เนาะ โอเคพี่น้องเลยป้าจอยกับชิจ๊กคลิปเพียงสานีก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวฮะกับไปติดตามคลิปหน้าเนาะบ่งฮะชิฮอสชั่งมงชั่งมงพี่น้องเลยแต่เราว่างในรถนี่ป้าจอยคือสิบท้ายเราพี่น้องเลยป้าจอยวิ่นหัวเนาะเมารถพี่น้องเลยพกยานี่ตลอดเวลายาลมซับยาดำขึ้นไปแล้วแปลว่าคือกระเพาะจะขึ้นเนาะนั่นนูนเนาะนะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคป้าจอยกับชิ จบคลิปเพียงสำนี้นะพ่อแม่พี่น้องก็จอยขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเ้อที่เขามาติดตามปราจอยนะพ่อแม่พี่น้องกล่าวค้ามาสบายดียด <laughs> โดย